ดีครับ ช่องป้าหลานชวนชิมนะครับผมไปกู้ตุ้มกันอีกแล้วจ้า สำหรับวันนี้นะครับวันที่ 24 ธันวาคม 2566 จ้าได้เวลากู้ตุ้มอีกแล้วครับ ไปจ้า โอเคครับลูกที่หนึ่งเตรียมตัวลงจอบจ้า นี่ครับลูกแรกทำการลงน้ำเป็นที่เรียบร้อยนะครับผม นี่ครับลูกที่หนึ่งนะครับทำการปลดหลัก อยู่นะครับผม ดูไหมว่ามีตัวไหมเอ่ยลูกแรกนะครับสำหรับวันนี้ น้ำเย็นเจี๊ยบเลยนะครับผมอากาศ เอามาแล้วครับลูกที่หนึ่งเกินแล้วนะครับผม เสียงพอมีตัวนะครับ ขึ้นได้ครับผม ลูกแรกครับเอาเรื่อง อีกแล้วลูกแรก โอเค เดี๋ยวทำการใส่อาหารลูกแรกก่อนนะครับเดี๋ยวทำการลงต่อเลย ไปจ้าไปต่อกันลูกที่สองนะครับผมลูกแรกยังไม่ได้ลงนะครับเดี๋ยวทำการย้ายที่ ไปต่อกันลูกที่สองเลยจ้า ครับลูกที่สองนะครับลงน้ำเป็นที่เรียบร้อยจ้า นี่ครับลูกที่สองนะครับทำการปลดหลักอยู่นะครับผม เราดูกันว่ามีตัวดีไหมเอ่ย ลูกที่สองนะครับ พอบอกน้ำเย็นเจี๊ยบ มาแล้วจ้า
ย้ายไป ย้ายไปข้างล่างหน่อย มาดันผมไปเข้าไป
โอเคมา
ไม่มี
มีตัวไม่เท่าไหร่ไง ลูกใหญ่เนี่ยแต่มีตัว
ตัว น้ำหลักลูกนี้ไม่ค่อยพลาดนะ
น้ำมันขึ้นน้ำมันลงไปปวนธรรมชาติไม่เป็นไร
เนี่ยแต่น้ำมันเล็งแล้ว
ไหลภาคเลยนะ น้ำ โอเคลูกที่สองนะครับก็ได้สัก10 กว่าตัวได้นะครับผม โอเค จะทำการใส่อาหารนะครับทำการย้ายนิดหน่อยนะครับผมสำหรับลูกที่สอง นะครับเธอทำการใส่อาหารลูกที่สองก่อนนะครับผม โอเคทำการมัดปากก็ลงต่อเลยนะครับผมลูกที่สอง ไปเดี๋ยวไปต่อกับลูกที่สามนะครับ โอเคจ้าไปต่อกับลูกที่สามครับผม โอ้ยพอได้นะครับพอได้วันนี้ ไปจ้า ลูกที่สามเตรียมตัวลงจอดครับผม โอเคครับลูกที่สามนะครับลงน้ำเป็นที่เรียบร้อยจ้า
ไม่มีตัวเลย
ฮะ
ไม่มีตัว
มีตัวไง
เอาไง
เอาขึ้นมาเลย ครับลูกที่สามขึ้นเป็นที่เรียบร้อยนะครับไม่ค่อยมีตัวเท่าไหร่นะครับลูกนี้ลูกที่สามนะครับไม่ค่อยมีตัวนะครับอันนี้ตัวเริ่มเล็กแล้วนะครับ
ตัวเล็กแล้ววะ เล็กเอาออก
ตรงนี้นะครับผมต้องเปลี่ยนแยกย้ายที่นะครับ ตัวเล็กจริงๆ ก็พอได้นะครับนิดหน่อยไม่มากไม่มายนะครับ โอเค
อ่ะไว้ก่อน
ทำการ ย้ายครับผม ไปจ้าไปต่อกับลูกที่สี่ครับผม ไป สำหรับลูกที่สี่ลงจอดแล้วจ้า ดูกันครับมีตัวไหมเอ่ย มาเอาไอ้กดอีกแล้วไง ฮะ
เฮียนเฮียน
ฮะ ลูกที่สี่มาแล้วครับผม โอ้โหเอาเรื่องตัวใหญ่ ใหญ่เบ้อเร่อครับวันนี้
อ่ะเดี๋ยวเก็บอันนี้ขึ้นไว้งั้นหน่อย
โอเค
อีกลูก
เหลืออีกลูกนะครับผมก็จะอยู่ติดกันเลยนะครับลูกที่ห้านะครับเดี๋ยวทำการกู้เลยเดี๋ยวดูครับว่ามีตัวไม่เอ่ย ลูกที่ห้ามาต่อเลยจ้า ไหนแล้วไม่โผล่เลย ไม้ไปไหนนะอ๋อมาแล้วจ้าลูกที่ห้านะครับผม
นี่จริงๆหน่อยอ่ะ ไม่ใช่มีตัวแล้วนะ
พอได้ มันก็จะวางไว้อีกแนวหนึ่งต่างหากนะครับผม
ขึ้นบนแล้ว อ่ะนี่เก็บไป
โอเคลูกที่ห้า
หมด
จบภารกิจนะครับผม โอเค โอเคครับสำหรับวันนี้จบภารกิจนะครับผม5ลูกวันนี้ก็พอได้นะครับไม่มากไม่มายนะครับผม โอเค ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ให้ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้จบภารกิจสวัสดีจ้า